ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็นี่แหละครับโปรเจกต์เพลงนะครับผมเป็นการลงมือทำของพวกเราลูกๆพี่หนิงนะครับผมทั้งมุกเข้มพี่เปรี้ยวยูโรพี่เบนนิลิน ใครคนหนึ่งครบแล้ว เข้มใช่ครับผมก็ได้ลงมือทำกันนะครับผมก็รอฟังกันได้เลยเร็วๆนี้ครับจะได้ฟังกันแบบสนุกสนานกันเลยมีท่าเต้นได้ด้วย
ครับผม เออเหรอเดี๋ยวจะมี challenge
ใครที่อยากเห็นมุกดาแบบเต้นเป็น step นะครับต้องรอดูเลย
ค่ะ อ่าฮะ
น่ารักน่ารักเลยล่ะน่ารักเลย
น่ารักน่ารัก
ถ้าเต้นยากอยู่
น่ารักเลย
จริงเหรอเดี๋ยวจะต้องมีการฝึก
น่ารักค่ะน่ารัก
อ่ะ อยากดูเลยไหมฮะ
ต้องมีการ
ไม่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 
เขายังไม่พร้อมเขายังไม่พร้อมเดี๋ยวรอเดี๋ยวเชียงใหม่ให้เวลาในการไม่ใช่เชียงใหม่ขออภัยเชียงรายเดี๋ยวให้เวลาอีกสัก10
ไม่
วัน
เราต้องรอเพลงออนก่อนแล้วเดี๋ยวเราถึงจะ
อ๋อมันไม่ได
ใช้
อ๋อต้องรอให้เพลง
่
on ก่อนเนาะก็เดี๋ยวมาแจกท่านะคะซ้อมเต้นกันบนเวทีแน่นอนนะคะเดี๋ยวรอให้เพลง on ก่อนนะ ออกยัง
ยัง
ออกยัง ออกยังจอนเชียงรายออกยัง
เชียงรายเราวันที่เท่าไหร่
วันที่
18
18 สิงหาเจอ
ออกแล้ว
นู่นมันนู่น
ก็หมายถึงว่าเพลงออกก่อนที่เราจะไป
ไปเชียงรายเพราะฉะนั้นเชียงรายจะได้เจอ
เชียงรายไง
เพราะว่า
จะได้เห็นท่าเต้นน้องมุกและน้องเข้มด้วยกันเนาะ
เต้นปะล่ะเต้นปะล่ะ
เต้นนะ เต้นนะ
ไปซ้อม
มุกเต้นมุกเต้น
ไม่
เต้นเต้น
ถ้าเต้น
มันก็เต้นคู่สิ
ถ้าเข้มเต้นเต้น
อ่ะใครอยากเห็นทั้งคู่เข้มมุกนะคะเต้นเพลงที่เขาทำโปรเจกต์ร่วมกันค่ะนะคะที่เซ็นทรัลเชียงรายในวันที่ 18 สิงหาคมบนเวทีของยูเรนัสคลินิกขอเสียงหน่อยจ้า
เพลงนะ
เต้นแค่แป๊บๆเอง
โอ้
5 วิ 10 วิ10 วิเองอะให้แค่แบบว่าท่าแค่แบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูเนาะเชียงรายมีใครไปเชียงรายบ้างจ๊ะ ฝั่งนี้ล่ะ
แค่คิดว่าเข้มต้องย่อขาก็สนุกแล้วอะ
จริงเหรอเพลงมันย่อเหรอมันย่อ
คือ ผมอะชอบเต้นนะแต่เต้นแบบมั่วมั่วมั่วเต้นแบบตาม feel อะได้แต่ต้องแบบมาเต้นที่มันแบบเป็นจังหวะนู่นนี่นั่น
ได้ มีท่าบังคับอาจจะยากอาจจะไม่อาจจะยากแล้วใช่ไหม
ครับ มัน
ไม่เปิดใจไง
เขาบอกว่าคุณไม่เปิดใจเมื่อไหร่คุณจะเปิดใจ
ใช่มันเป็นเรื่องของการเต้น
เต้น อ่ะเอาเป็นว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีเรียกว่าการถ่ายภาพบนเวทีกันต่อด้วยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องขอเสียง